สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูรีวิวอย่างละเอียดของปืนพก สี่สิบห้า ACP ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเป็นที่สนใจด้วยความสมดุลของพลัง ความน่าเชื่อถือและดีไซน์ที่ทันสมัยเริ่มจากด้านนอกที่โดดเด่นด้วยโครงสร้างแข็งแรงแต่เรียบหรู ทำจากโพลิเมอร์เสริมแรงด้วยเหล็ก ทำให้มีความแน่นหนาแต่ยังคงน้ำหนักเบาพอสำหรับการใช้งานต่อเนื่อง สไลด์ผลิตจากสแตนเลสสตีลแบบแม่นยำและเคลือบผิวด้านสีดำที่ทนต่อรอยขีดข่วนและการกัดกร่อน ร่องบนสไลด์ด้านหน้าและด้านหลังไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยให้จับสไลด์ได้ดีภายใต้สภาพต่างๆ ด้านสรีรศาสตร์นั้นประทับใจมากด้วยการเว้าใต้การ์ดทริกเกอร์ ขอบแมกกาซีนเอียงและผิวจับที่มีลวดลายที่พอดีกับมือทำให้ผู้ใช้มือขนาดต่างๆ สามารถถือปืนได้มั่นคงโดยไม่เหนื่อยต่อมาที่ประสิทธิภาพปืนพก สี่สิบห้า ACP ปี สองพันยี่สิบหก มอบพลังและความแม่นยำที่ยอดเยี่ยมด้วยระบบทริกเกอร์แบบ Single Action Double Action ที่ให้การดึงเรียบสม่ำเสมอโดยเฉลี่ยประมาณ ห้า ปอนด์ ห้า เพนนี trigger reset สั้นช่วยให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นโดยไม่เสียการควบคุม การจัดการแรงสะบัดถูกออกแบบอย่างรอบคอบด้วยการผสมระหว่างสไลด์ที่หนักขึ้นเล็กน้อยระบบสปริง recoil และมุมจับที่ลดแรงสะบัดทำให้ควบคุมได้ง่ายสำหรับกระสุน ศูนย์จุดสี่ห้า ACP ไม่ว่าจะยิงรัวหรือยิงเป้าหมายอย่างแม่นยำ ปืนนี้ให้กลุ่มกระสุนแน่นและแรงสะบัดคาดเดาได้ ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับปืนสมัยใหม่ และปืนรุ่นนี้ทำได้ยอดเยี่ยมด้วยการทดสอบกว่า สองพัน นัด โดยไม่มีความผิดพลาดการให้อาหารกระสุนจากแมกกาซีนมาตรฐานและขยายทำงานได้อย่างราบรื่นปืนทำงานสม่ำเสมอกับกระสุนหลายประเภท รวมทั้ง Full Metal Jacket และ Hollow Point ความจุแมกกาซีนอยู่ที่ สิบบวกหนึ่ง นัด และสามารถขยายได้ตามความต้องการ ปืนยังมีสไลด์ปล่อยและปุ่มแมกกาซีนแบบสองมือ ทำให้เหมาะสำหรับผู้ถนัดขวาและซ้าย ส่วนภายในได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยกลไก striker แบบปิดที่ลดโอกาสที่ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกจะรบกวนการทำงานลำกล้องตีเย็นเพื่อความแม่นยำและอายุการใช้งาน ระบบ Extractor และพินยิงได้รับการปรับแต่งเพื่อให้ทำงานราบรื่นโดยไม่เสียดสีมาก ความสามารถในการปรับแต่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น มีการเปลี่ยนแบ็กสอดแต่รบและมือจับได้ตามขนาดมือของผู้ใช้ รางพิกาตินีใต้ฝาครอบฝุ่นช่วยให้ติดตั้งไฟหรือเลเซอร์ได้โดยไม่เสียสมดุลจุดขายที่โดดเด่นของปืน ศูนย์จุดสี่ห้า ACP ปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างสรีรศาสตร์สมัยใหม่กับพลังของกระสุน ศูนย์จุดสี่ห้า ACP แกนปืนต่ำช่วยลดแรงสะบัดและปุ่มควบคุมถูกออกแบบให้ปลอดภัยและใช้งานง่าย มีตัวบ่งชี้ห้องกระสุนและ trigger safety ที่ป้องกันการลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ตัวเลือกลำกล้องเกลียวช่วยให้ติดตั้งซับเพรสเซอร์ได้ ทำให้เหมาะทั้งใช้งานเชิงยุทธวิธีและพักผ่อน คุณภาพงานประกอบอยู่ในระดับสูง มีความแน่นหนาทนต่อการกัดกร่อนและใส่ใจรายละเอียดทำให้ปืนมีความรู้สึกมั่นคงในมือและคงประสิทธิภาพได้หลายปี ราคาอยู่ในระดับกลางถึงสูงแต่สมดุลระหว่างฟีเจอร์ระดับพรีเมียมและประสิทธิภาพโดยไม่แพงเกินไป ราคาแนะนำอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อพิจารณาคุณภาพและความทนทาน อุปกรณ์เสริมและการสนับสนุนหลังการขายมีมากมาย ทำให้สามารถปรับแต่งได้ตามความชอบและยืดอายุการใช้งาน โดยรวมแล้วปืนพก สี่สิบห้า ACP ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่มองหาปืนทรงพลังแต่ควบคุมได้ง่าย แม่นยำและเชื่อถือได้เหมาะทั้งผู้ชำนาญนักสะสมหรือผู้ที่ต้องการป้องกันตัวเอง การออกแบบภายนอกที่สวยงามระบบทริกเกอร์ที่แม่นยำการจัดการแรงสะบัดที่ดีและความสามารถในการปรับแต่งทำให้ประสบการณ์การยิงเป็นธรรมชาติ ตอบสนองไวและสม่ำเสมอฟีเจอร์เด่นเช่นแกนปืนต่ำการควบคุมสองมือลำกล้องเกลียวและแมกกาซีนความจุสูงทำให้ใช้งานได้หลากหลายและด้วยราคาที่สะท้อนคุณภาพและความทนทาน ปืนรุ่นนี้ถือเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงและปืนประสิทธิภาพสูง เป็นตัวเลือกที่คู่ควรสำหรับผู้ที่จริงจังกับการสะสมอาวุธปืนหรือการป้องกันตัวเอง